อ่ะตอบ ตอบคอมเมนต์นี้นะครับเขาเจ้าถามผมว่าเจ้ากินหมาบ่ว่าซั่น ก็ตอบนะครับว่าเคยกินอยู่เที่ยนึงนั่นแหละตั้งแต่เปลี่ยนหมอลำ ตั้งแต่เปลี่ยนหมอลำอายุ อ่า สิบห้า สิบหกปีพุ่นละนะครับ มันบ่รู้ก็เลยกิน อันในคลิปที่เพิ่นถามผมในคลิปที่ผมเว้าเรื่องคนกินฟานแล้วมาลงโซเชียลนะครับเนาะ เอาเว้าเรื่องเคยกินหมาครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นแหละเป็นหมอลำซ้ำน้อยอายุสิบหกปี ไปลำแถวอำเภอบ้านผือบัดที่นี้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็เลย หลังจากไปลำมาเนาะ ยามมื้อแลงเพิ่นก็เลยแวะตลาดบ้านผือ บัดที่นี้ไปแล้วเขาเจ้าก็ได้ถุงถุงหนึ่งมาถุงละยี่สิบบาทสมัยสามสิบปีขึ้นหลังเนาะครับเนาะถุงละยี่สิบบาทก็ซ้ำถุงแกงเสียนสิบบาทเท่าสมัยนี้ล่ะ อ่าสมัยนั้นเนาะสามสิบปีขึ้นหลังมันบ่ถูกเด้อยี่สิบบาทนึง เห็นอาจารย์นักดนตรีเพิ่นกินผมก็เลยซิมน้ำเพิ่นเอาขึ้นมาถึงรถนั่นน่ะ ผมซิมเบิ่งคำหนึ่งแซ่บแซ่บครับพี่น้องตับหมากันยังว่า เออผมก็เลยว่าเอ้าคือแซ่บแท้อ้ายว่าซั่นเด้ถามอาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีก็เลยว่าเอาอีกทำไมน้องว่าซั่น ผมก็ได้จับขึ้นมาอีกคำหนึ่งกำลังสิใส่ปากฝ่ามืออรหันต์อีพอแล้วว่าใส่เข้าปากผมนี่แล้วตบปากเลย อันก็เสียดายก็ได้ยำเข้าไปเลยนั่นแหละอันตับตอนที่สอง ตอนที่สองอืม แซ่บครับอีหลีครับพี่น้องตับหมาน่ะเด้ออันนี้บ่ได้บ่ได้เว้าเล่นเด้อแซ่บอีหลี คำที่สองนี่ ก็เข้าพอผมตบปากเลย มึงว่ามึงกินหยังว่าซั่นว่าเฮาบ่รู้เนาะ เอ้ามึงว่ามึงกินหยังว่าซั่นพอตะเว้าส่ำนั้นล่ะผมก็ได้เอ้ยยำอันที่สองเลี้ยวเลยบัดทีนี้เลยเข้าไปสำนักงานหน้าวัดสิมาวาสนั่นล่ะ ไปฮอดสำนักงาน ยามมื้อแลงมาบัดนี้ อัน หัวหน้าสำนักงานก็เลยมาเว้ากับผมมาถามผม มึงกินหมาที่หนองว่าซั่นหึ ผมบ่รู้แล้วครับว่า กะที่มึงกินกับนักดนตรีนั่นน่ะมันกินหมาเด้น่ะเขากินหมาเด้น่ะมึงอย่าไปหากินเดียเกียเด้อว่าซั่น มึงสิเป็นบ้าเป็นบอเด้อว่าซั่นกูเคยเห็นแล้วเด้อันหมอลำกินหมามันเป็นบ้าว่าซั่น ผมบ่รู้แล้วพ่อผมก็เลยกินว่าซั่นว่า เออนั่นล่ะ ก็เลยตอบคำถามเพิ่นว่าเคยกินอยู่แต่โดนแล้วล่ะเพิ่นละคนก็สิว่าอันอยู่เกาหลีนี่บ่อยู่เกาหลีก็มีคือกันนะครับก็เห็นอยู่ในตลาด ก็เห็นหลายหม่องอยู่เขาเจ้าก็กินคือกันล่ะคนบ้านนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าว่าเพิ่นผมนี่เคยกินมาแต่โดนแล้วตั้งแต่เป็นบ่าวหมอลำซ้ำน้อยพุ่นเจ้าของไปลำพอเป่าแค้นพอเห็นกินหมาพอก็เลยฝ่ามือตบตบอีหลีอีพอนี่ต่อหน้าคนหลายๆนี่ บ่ย่านเฮาอายคนจักเม็ดกันยังว่าพอดีหัวหน้าสำนักงานมาเว้าผมถึงรู้พ่อผมก็บ่บอกเด้ตบแล้วก็เสยขี่รถไปจนฮอดหน้าวัดศรีมาวาดยังบ่บอกเขาอยู่ว่าเฮากินอีหยังคือมาตบปากเขาจังซี่นะทั้งเก็บทั้งอายทั้งเก็บทั้งเหม็นครับพี่น้องเอาตอบคำถามอายแค่นี้นะครับเด้อแต่ว่ามาเกาหลีก็บ่ทันกินจักเที่ยดอกแต่ว่าแนวอื่นก็กินหลายอย่างอยู่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ่ต้องสงสัยนะครับเด้อกินเที่ยเดียวนั่นละหมาก็ได้ตั้งแต่เปลี่ยนหมอลำพุ่นละ